สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันมงคลชัย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน โปรแกรมจิตกระแสเงินพันไหลเข้ามา ณเปิดจิต โมเปิดใจ พุทธเปิดตา ทาเปิดปาก ยะเปิดโชคลาภเงินไหลเข้ามา ณชาดิติ ณกิติกิตังพันทางเอหิ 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 ณกิติกิตังพันธังเอหิ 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 อิติมิมานะมามิหัง อิติมิมานะมามิหัง อิติมิมานะมามิหัง